มาแล้วครับขบวนตอง5นะฮะก็ขับรถมาเกือบไม่ทันนะ <laughs> ออกบ้านหันมากำลังจะผ่านบ้านนาโนแล้วนะ ก็กะว่าจะมาสวนกับ518บริเวณนี้นะเลยขับรถมาดักที่บ้านนาโนนะครับ แต่ว่าตอง5มาก่อนนะ518ก็น่าจะออกบ้านไผ่มาแล้วนะ ดูเหมือนเป็นช่างเครื่องตะนะฮะทำตอง5มานะเป็นคนขับนะครับ ก็เปิดบีทักทายนะฮะ ก็518ก็น่าจะมาแล้วนะฮะแต่ว่าก็ ยังไม่โผล่นะ พอดีข้ามไปไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นน้ำ มัวเดินเลาะไปเดี๋ยวกลัวไม่ทันนะ <laughs> ครับ518นะสวนกันตรงโน้นนะสวนกันตอง5นะได้ยินเสียงมาแล้ว แต่ว่าหน้ารถยังไม่โผล่มานะ มาแล้วครับ โอ้ขากลับไม่ยาวนะ โอ้วันนี้518วันนี้ขากลับสั้นนะ <laughs> ไม่ยาวเท่าไหร่นะ